เมื่อถึงช่วงหนึ่งของชีวิต บางคนก็อาจจะได้ค้นพบตัวเองและมีความคิดอยากลองทำอะไรใหม่ๆอย่างการเปลี่ยนสายงาน ดังนั้นใครนะคะที่กำลังมีความคิดอยากลองเปลี่ยนสายงาน วันนี้เรามี 6 สเต็ปง่ายๆในการเปลี่ยนสายงานให้เป็นไปอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับฝนในรายการ Career Talk Tips การทำงานเจ๋งๆ หรือเทรนด์เรื่องงานที่กำลังมา Career Talk Podcast จะมาพูดคุยทุกเรื่องเกี่ยวกับงานให้คุณฟัง สเต็ปที่ 1 ก็คือหาข้อมูลของสายงานที่อยากทำให้มากที่สุดค่ะ เมื่อรู้แล้วนะคะว่างานที่ต้องการเนี่ยคืออะไร เราก็ต้องศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับงานต่างๆที่อยู่ในสายงานนั้นให้มากที่สุดค่ะ เพราะว่ายิ่งเตรียมพร้อมและก็มีข้อมูลมากเนี่ยก็จะช่วยให้เราเนี่ยพร้อมสำหรับการเริ่มงานใหม่มากขึ้น และอย่าเพิ่งกังวลไปนะคะ หากข้อมูลที่เจอเนี่ยทำให้เรารู้สึกไม่มั่นคงหรือว่าพบว่ามีอุปสรรค เพราะว่าอะไรที่เราชอบจริงๆเนี่ยปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะกลายเป็นความสนุกที่เราจะต้องแก้ไขให้ได้ค่ะ สเต็ปที่ 2 ก็คือทบทวนว่าเราเนี่ยมีทักษะอะไรที่นำมาปรับใช้กับงานใหม่ได้ค่ะ มันก็จะมีทักษะมากมายนะคะที่ได้เรียนรู้จากการทำงานหรือว่าการดำเนินชีวิต ซึ่งเราเนี่ยสามารถนำมาปรับใช้กับงานได้แทบทุกสายอาชีพเลยค่ะ อย่างทักษะในการสื่อสาร การเป็นผู้นำ หรือว่าการวางแผนเป็นต้นค่ะ ทักษะพวกนี้ค่ะ อาจจะทำให้เราประหลาดใจก็ได้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเองเนี่ยก็อาจจะมีทักษะและประสบการณ์บางอย่างที่มากพอจะนำไปใช้ในการทำงานในสายอาชีพใหม่ก็ได้ค่ะ สเต็ปที่ 3 ก็คือลงคอร์สเรียนเพิ่มเติมนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทักษะที่จำเป็นต้องมีในสายอาชีพนั้นโดยตรง หรือว่าทักษะบางอย่างที่เฉพาะทางมากๆ รู้ไหมคะว่าการเรียนรู้ผ่านคอร์สสั้นๆเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยได้เตรียมความพร้อมสำหรับงานนั้นมากขึ้น และก็ยังเป็นการช่วยให้เราเนี่ยมั่นใจมากขึ้นว่าเราชอบอาชีพนี้จริงๆ แล้วก็สนุกกับการทำงานนี้จริงๆค่ะ สเต็ปที่ 4 ก็คือเพิ่มประสบการณ์ที่เกี่ยวข้องกับงานนั้นเข้าไว้ค่ะ จริงๆการเปลี่ยนสายอาชีพเนี่ยก็คือการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่แหละค่ะ ดังนั้นหากมีโอกาสเนี่ยก็ควรจะลองหาเวลาว่างในวันหยุดหรือว่าหลังเลิกงานก็ได้นะคะ ไปทำงานพาร์ทไทม์ อาสาทำงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานที่เราต้องการจะทำดูบ้างค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่จะทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับงานสายนั้นได้ค่ะ สเต็ปที่ 5 ก็คืออย่าลืมมองหาโอกาสใกล้ตัวนั่นเองค่ะ การเปลี่ยนสายงานเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องลาออกจากบริษัทเดิมแล้วก็ไปทำที่ใหม่เสมอไปนะคะ เพราะว่าในแต่ละองค์กรเนี่ยก็จะมีแผนกต่างๆ ซึ่งหากสายงานที่เราต้องการจะทำเนี่ยมีอยู่ในบริษัทปัจจุบันและก็บริษัทนั้นเนี่ยมีนโยบายที่จะเปิดโอกาสให้พนักงานได้ย้ายไปทำแผนกอื่นๆได้เราก็อาจจะลองไปคุยกับหัวหน้าดูก็ได้ค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะไปคุยเนี่ยก็ต้องแน่ใจนะคะว่าเราเนี่ยมีศักยภาพแล้วก็มีความพร้อมมากพอค่ะ step ที่ 6 หรือว่า step สุดท้ายนะคะ คือเตรียมข้อมูลและเอกสารให้พร้อมสำหรับการหางานใหม่ค่ะ หากแน่ใจแล้วนะคะว่าเราเนี่ยพร้อมที่จะก้าวออกมาจากบริษัทเดิม ก็ถึงเวลาค่ะ ที่เราจะต้องเตรียมพร้อมสำหรับการหางานสมัครงานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางการหางาน แก้ไขเรซูเม่และอัปเดตข้อมูลใหม่ ศึกษาและก็ฝึกตอบคำถามสัมภาษณ์งาน และที่สำคัญนะคะ เราควรจะเตรียมพร้อมในการเขียนจดหมายสมัครงานให้ดีด้วยค่ะ เพราะว่าจดหมายสมัครงานเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่เราจะได้อธิบายถึงสาเหตุที่ต้องการเปลี่ยนสายงาน และก็บอกถึงเหตุผลที่เขาควรจะเรียกเราไปสัมภาษณ์ แม้ว่าเรายังไม่เคยทำงานในสายงานนี้มาก่อนค่ะ การเริ่มงานในสายอาชีพใหม่ก็เหมือนการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่อีกครั้งค่ะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าตำแหน่งและเงินเดือนเนี่ยอาจจะลดลงเป็นธรรมดา ดังนั้นเนี่ยเราจึงต้องฝึกหนักฝึกฝนและก็เรียนรู้ให้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมา เพื่อพิสูจน์ให้คนอื่นนะคะได้เห็นว่าเราเนี่ยมีความสามารถมากพอ แม้ว่าเราเนี่ยยังไม่เคยทำงานสายนี้มาก่อนก็ตาม